บริษัท Rabbit Moon Corporation จำกัดผู้นำด้านดนตรีและความบันเทิงกับค่ายเพลงสำหรับวัยรุ่น รวมถึงธุรกิจบันเทิงและการจัดการศิลปิน ได้แถลงข่าวเปิดแผนธุรกิจของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ อี เอ็ม Tower ชั้น G M Sphere โดยมีคนบันเทิงมากมายมาร่วมในงานแถลงข่าว ซึ่งงานนี้เตรียมลุยสุดกำลังกับ Music Marketing ใน Rabbit Moon Music ธุรกิจการพัฒนาและบริหารศิลปิน การผลิตเพลงและ เอ็ม วี บนความพร้อมที่จะยกระดับ T-Pop สู่ระดับโลก พร้อมสร้าง Event and Festival เพื่อสร้าง Offline Experience ให้กับกลุ่มเป้าหมายใน Rabbit Moon Showbiz กับการเป็นโปรโมเตอร์ผู้จัดงานคอนเสิร์ตและอีเวนต์ทั้งในไทยและต่างประเทศครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับก็ Rabbit Moon นะครับจริงๆเราเริ่มต้นจากการเป็น Talent Management เป็นค่ายเพลงนะแต่ว่าเราพัฒนาจากการเป็นธุรกิจ music นะครับคือ Rabbit Moon Music เนี่ยปีหน้าเนี่ยเราก็เพิ่ม Line Up ของเราครับกลายมาเป็น Rabbit Moon Showbiz ด้วยนะครับซึ่งเราจะกลายเป็นผู้จัดคอนเสิร์ตทั้งปีปีหน้านะครับจริงๆแล้วแผนของเราในปีหน้าเนี่ยเราตั้งใจไว้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ
เยอะมาก
คอนเสิร์ตมีทั้งในประเทศต่างประเทศนะครับซึ่งน่าจะมีเกือบทุกเดือนเลยในปีหน้านะครับแล้วก็คอยติดตามชมว่าปีหน้าจะมีอะไรบ้างแต่ว่าคอนเสิร์ตแรกที่เราอยากจะแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับคอนเสิร์ตของ Rabbit Moon นะครับในปีหน้าก็คือ Rabbit to the Moon นะครับ สองพันยี่สิบห้า Presented by The Concert Application นะครับซึ่งคอนเสิร์ตนี้เป็นคอนเสิร์ตรวมศิลปินเกาหลีนะครับทั้งหมด เจ็ด กลุ่มศิลปินด้วยกันนะครับ Non-stop ห้า ชั่วโมงนะครับจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า นะครับแล้วก็เราจะจองบัตรนะฮะเป็น Early Bird เนี่ยนะครับวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้แล้วนะครับแล้วก็เชื่อว่า Early Bird ไม่นานนะครับผมหวังว่าจะมีความโซเอาภายในเร็วๆด้วยนะครับแล้วก็อยากจะขอบคุณนะครับสำหรับ สื่อมวลชนทุกคนเลยนะฮะที่มาร่วมทำข่าวในวันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับมีทั้ง ซี พี ที แอนด์ บี นะครับแล้วก็มีทั้งกลุ่มของ วี จี ไอ
บี เอ็ม
บี เอ็ม เอ็น นะครับที่มาช่วยกันนะครับในการขับเคลื่อนให้งานนี้สำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับ
แต่ความพิเศษของคอนเสิร์ตนี้ในการเลือกศิลปินเป็นยังไงบ้างเพราะค่อนข้างที่จะแตกต่างมีแรปมีป๊อปมี girl group มีเดี่ยวอะไรเงี้ยเลือกยังไง
ใช่ครับ
อ่า
ผมผมผมบอกงี้ฮะว่าการคัดเลือกศิลปินเนี่ยเราต้องบอกว่าเราแทนใจคนดูก่อนว่าถ้าคนดูอยากจะไปดูศิลปินกลุ่มเดียวเนี่ยคุณอยากจะดูอะไรนะฮะและเราก็เลือกศิลปินกลุ่มนั้นเนี่ยมาโชว์ในงานเหมือนกับคุณได้ไปดูเจ็ดคอนเสิร์ต แต่คุณดูในคอนเสิร์ตเดียวแหละครบถ้วนเลยนะฮะเพราะว่าแต่ละศิลปินเนี่ยเขาไม่ได้เล่นน้อยๆนะฮะเขาเล่นประมาณ สี่สิบห้า นาทีทุกกลุ่มเลยนะฮะดังนั้นคอนเสิร์ตเราถึงยาวถึงห้าชั่วโมงด้วยกันนะครับแต่ว่า line up เดี๋ยวคุณคุณไผ่จะเล่า line up ให้เราฟังว่ามีใครบ้าง
ได้ จริงๆอะค่ะในในส่วนของ Line Up อะค่ะ ถ้าจะบอกว่าเอ่อ เรียกว่าเราเน้นความหลากหลายละกันนะคะ ความหลากหลายเนี้ยค่ะก็คืออย่างแบ็กยอนนะคะแบ็กยอนคืออย่างที่รู้อยู่แล้วแหละว่าเขาเป็นแบบเขาเรียกว่าหูเคลือบทองเนาะในส่วนของตัวซิโก้ค่ะซิโก้คือ legend ฮิปฮอปถามว่าเราเอาป๊อปมาผสมผสานกับในส่วนของฮิปฮอปเพราะว่าอยากให้มันเกิดความหลากหลายให้เกิดความสนุกนะคะ The Rose The Rose จะมาโชว์ในรูปแบบที่เป็น full band นะคะ ความพิเศษของ The Rose คือมาแบบ full band เลยนะคะ แล้วก็เขาเป็นวงที่ไปเล่นที่โคเชล่ามาแล้ว เพราะฉะนั้นการันตีฝีมือการันตีความสามารถนะคะ แล้วก็ในส่วนของพาวค่ะ เราต้องมาเขาเรียกว่าสนับสนุนเด็กไทยนะคะ น้องยอชนะคะที่อยู่ในวงพาวนะคะ แล้วก็น้องเพิ่งเดบิวต์มานะคะ แล้วก็ค่อนข้างเรียกว่าสดใหม่ แล้วก็ตอนนี้มีกลุ่มแฟนคลับแบบเยอะแยะมากเนี่ยค่ะเรียกร้องอยากจะดูโชว์เต็มๆของพาวนะคะพาวก็คือจัดให้เรา สี่สิบ นาทีเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเคปเลอร์ค่ะเคปเลอร์เนี่ยจะเป็นวงที่เป็นน้องใหม่นะคะที่ยังสดใหม่อยู่ แล้วก็ตอนนี้เขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นไอดอลของกลุ่มเด็ก Gen Z นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยรวมในส่วนของศิลปินกลุ่มที่หลากหลายมาก ยังไม่จบแค่นี้เรายังมีอีก สอง เบอร์คอยติดตามต่อใน Rabbit to the Moon Page ได้เลยค่ะ
แล้วก็สถานที่จัดงานในครั้งนี้ครับ เวลาเราไปคอนเสิร์ตที่เป็นขนาดใหญ่แบบนี้ที่เป็น festival เนี่ยมักจะต้องไป outdoor ใช่ไหมฮะ แต่ว่าครั้งนี้เราจัด indoor ในห้องแอร์นะครับที่ Impact Challenger Hall หนึ่ง สอง สาม นะครับ ซึ่งใหญ่มากนะฮะจุคนได้ทั้งหมดเรียกว่า สี่หมื่น ได้นะฮะ แต่ว่าเราขายบัตรเพียง สามหมื่นห้าพัน ที่นั่งเท่านั้นนะครับ ดังนั้นอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ กดบัตรกันได้ในวันที่ สิบสี่
พฤศจิกายน
พฤศจิกายนนี้นะครับครับผม
อย่าง Rabbit อย่าง Rabbit Moon มอง Showbiz ในปีหน้าเป็นยังไงบ้างเพราะก่อนหน้านี้เราแถลงแล้ว เราจะปั้นศิลปิน girl group กับบอยแบนด์เดี่ยวแต่ปีหน้าเรามองเรื่อง
ครับ
showbiz ยังไงบ้าง
จริงๆศิลปินเก่าของเราเนี่ยที่ยังมีอยู่ปีหน้ายังคงเต็มปีเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเรื่องของ showbiz ในปีหน้าเนี่ยเราจะมีตั้งแต่ คอนเสิร์ตเกาหลีนะครับคอนเสิร์ตต่างประเทศที่ไม่ใช่เกาหลีนะฮะคอนเสิร์ตที่เราจัดในเมืองไทยและเราจัดในเอเชียด้วยนะฮะเรียกว่าเราจะเป็นทำแบบทัวร์ แบบครั้งใหญ่อะนะฮะ จริงๆเราตั้งใจไว้ยังอุบตัวเลขจำนวนคอนเสิร์ตไว้ก่อนนะครับแต่ว่าตั้งใจแบบนี้เลยจะมีทั้งคอนเสิร์ตไทยคอนเสิร์ตเกาหลีคอนเสิร์ตต่างประเทศจัดในไทยจัดในประเทศต่างๆนะครับเรียกว่าเป็นทัวร์ครั้งใหญ่ทีเดียวครับ
เดี๋ยวเสริมพี่วินนิดนึงแล้วกันค่ะ ก็คือในส่วนของ Rabbit Moon Corp นะคะ เราอ่ะจะมีการเขาเรียกว่าแตกมาเป็นสองขายแบบอย่างชัดเจน คือในส่วนของ Rabbit Moon Music แล้วก็ Rabbit Moon Showbiz นะคะ ในส่วน Rabbit Moon Music เราก็ยังเข้มข้นเหมือนเดิมค่ะ ในการผลักดันศิลปินไทยนะคะ T-pop ไปสู่ในระดับ global นะคะ แล้วก็ในส่วนของ Showbiz นะคะ ก็เพื่อเอ่อเขาเรียกว่า เอ่อมามาเป็นหนึ่งในผู้จัดนะคะในในส่วนของการเป็นผู้จัดรายใหม่นะคะ แล้วก็อยากจะให้พัฒนาอุตสาหกรรมบันเทิงไทยค่ะผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของเราด้วยค่ะ
อย่างเมื่อกี้บอกว่ามีไปต่างประเทศด้วย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
มันตรงนี้มันเป็นยังไงครับผมสเกล
ที่เราวางไว้คร่าวๆแล้วกันนะครับว่าก็คงจะเป็นศิลปินที่
อา
เอเชียชื่นชอบนะครับและเราก็จะนำเขาเนี่ยไปทัวร์นะครับ
เป็น world tour เป็น Asia tour
เป็นเอเป็น Southeast Asia Tour หรือ
อ่าเป็นเป็นเอ
Asia Tour ค่ะหรือว่าจริงๆแล้วศิลปินไทยเราก็พร้อมที่จะผลักดันไปสู่
ครับประมาณนี้ครับ
Southeast Asia และเอเชียเช่นกันค่ะ
ครับ
อย่างครึ่งปีแรกอาจจะมีคอนเสิร์ตนี้แล้วมีคอนเสิร์ตอะไรที่สามารถ spoil ได้ไหมว่า เป็นความพิเศษที่ยังไม่เคยเกิดขึ้น
<laughs>
<laughs> เราเราเก็บไว้ก่อนดีกว่านะฮะเก็บไว้ก่อนเราอยากให้เน้นที่ Rabbit to the Moon กันก่อนครับแต่ว่าเร็วๆนี้เดี๋ยวเราจะแถลงข่าวอีกอีกครั้งหนึ่งครับว่ามีคอนเสิร์ตอะไรบ้างนะครับเชื่อว่าคอนเสิร์ตไทยเองก็พยายามจะจัดในสิ่งที่คนอาจจะไม่เคยได้เห็นมาก่อนด้วยนะครับเร็วๆนี้ครับ
อ่าอยากให้ฝากคอนเสิร์ตครับจะได้เห็นเมื่อไหร่ยังไง
โอเคก็ต้องขอฝากนะครับ Rabbit Moon นะครับคราวนี้เรากลับมาจัดเป็นผู้จัดนะครับคอนเสิร์ตจริงจังแล้วนะครับดังนั้นขอฝากคอนเสิร์ต Rabbit to the Moon Festival สองพันยี่สิบห้า นะครับซึ่งเราจะจัดในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบแปด แล้วก็เราเนี่ยเปิดจองบัตรนะครับเป็น Early Bird ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับแล้วก็เอ่อเรียกว่าจองบัตรกันได้ที่
เดี๋ยว Concert Application ค่ะ
The Concert Application นะครับ